รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด อยากรู้ว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บขัอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงครัวคุณเป็ดครัวมหาสนุ
บ ครัวคุณเป็ดครัวมหาสนุ
ก
ก
ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเชฟโชเล่
นี
ครับผ่มสวัสดีครับ
นะฮะ
เชฟโชเล่คะวันนี้นี่เอาเมนูอะไรมาฝากพวกเรา
ขา อุ้ยต้มส้มปลากาบอกปลากระพงยอดส้มขามอ่อน
โอ้โหชื่อยาวมากเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อเมนูทำไมมันยาวชื่ออะไรนะขอบอกอีกทีพี่
ยาว ต้มส้มปลากระบอกปลากระพงยอดส้มขามอ่อน
อ๋อปลากระบอก
ใช
ปลากระบอกพี่คะอยากรู้ว่าเลือกปลายังไง
่ อ๋อปลานี่นะโอ้เคล็ดลับนะ
อืม
ครับ
การเลือกปลาเหมือนกันนะปลานี่ถ้าเป็นปลากระบอกตัวเล็ก
ค่ะ
โอเคเนื้อจะหวานเนาะหวานอร่อย
อ๋อ
แต่ผมสงสัยทำไมไม่เอาแค่ปลากระบอกพี่ทำไมต้องมีปลากระพงมาด้วยอ่ะ
เอาทำไมต้องสองปลา
คืออย่างนี้บางคนปลากระบอกเขาไม่กินใช่ไหมเราก็ให้รู้ว่าปลากระพงก็ทำได้นะ
ค่ะ อ๋อ
ไม่นั้นเดี๋ยวเขาบอกว่าต้มส้มปลากระบอกเอ้ยฉันอยากกินต้มส้มแต่ฉันไม่มีปลากระบอกทำไงดีก็เขาจะได้รู้ไง
นึก
อ่างนี้
ค่ะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ปลากระบอก
ครับ
ค่ะ
ปลากระพง
อ่ะ
แล้วก็นี่ยอดส้มขามอ่อนใช่ไหม
อืม
หัวหอมทุบ
ครับ
อืม
หัวเทียมทุบ
ครับ
ค่ะ
ไคลทุบ
อืม
ขี้มิ้นทุบ
อืม
ใส่เคยสักนิดอืมก็นี่เคล็ดลับกะปิแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรา
อ่ะเอางี้ป่ะครับอยากเห็นนะ อยากเห็นหน้าตาเมนูเนี่ย
เอาเริ่มต้นกันเลยไหม
ครับผม
อืม เริ่มเลยดีกว่า
อัน อันดับแรกก็ตีต้องช่วยผมติดไฟ
อันดับแรกติดไฟเลย
ต้องนี่เลย
ติดไฟ
จะเอางี้ว่ะพี่ถ้าจะใช้นะมันต้องนี่เลยครับตัวนี้ต้องใช้ตัวนี้หรือว่าตัวนี้ก็ได้
เป็นเตาแก๊สของ
อ๋อ
เป็นเตาแก๊สนะครับเพราะว่าเตาแก๊สอินฟราเรดกระจกหัวคู่ของ
อะไร
Starwell เนี่ยต้มผัดแกงทอดได้หมดครับคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะดีไซน์หรูทันสมัยสามารถตั้งโต๊ะหรือว่าฝังเคาน์เตอร์ได้ไม่มีเปลวไฟไร้เขม่าวควันให้ความร้อนเร็วสวิตช์จุดแก๊สอัตโนมัตินี่
นี่
ไม่ยากนี่แค่กดไปเนี่ยกดไปปุ๊บแล้วบิด
อย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ติดไฟ
ใช่
ติดแล้วครับบางคนเอ๊ะทำไมเขาบอกแล้วไงเห็นไหม
อุ้ย
ไร้เปลวไฟไร้เขม่านี่
จริงด้วย
บอกบอกนะตีถ้าไฟไม่แรงนะน้ำไม่เดือดนะปลาคาวได้นะ
อ่ะไม่ต้องก็บอกแล้วอันนี้แรงมาก
แรงมากเลยเหรอ
แรงมาก
ถ้าจะให้แรงนะ
อือฮึ
ต้องใช้อ่าแก๊สบอกเข้าไปว่าต้องแก๊สอะไร
อ่ะ ถ้าหากว่าจะใช้แก๊สต้องใช้แก๊สของ พี ที เท่านั้นเพราะ พี ที ทำแต่เรื่องสดใหม่
โอ้ยเนี่ยสโลแกนเลยของเราสดทั้งนั้นเลย
เฮ้ ย
ใช่เริ่มเลย
ได้
อ่ะ
ค่ะ
อ่าเริ่มเลย
นี่ นี่เตาแก๊สอ่า
ติดยัง ผมไม่เห็นเปลวไฟเลยนะ
โอ้
พี่ลองเอามือไปอังดูอ่ะไม่เชื่อลองอังดู
ดีจังเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่เรื่องจริง
โอ้โห ร้อนจริงๆนะ
จริง
โอ้โห
อ่า
โอ้ไม่เห็นเลยคุณผู้ชม
อันนี้
เยี่ยมเลยไม่เห็นเปลวไฟแล้วก็ไม่เห็นควัน
คะ
ผมบอกให้เลยไม่ยากแค่คุณ กดสวิตช์ลงไปเนี่ยนะอัตโนมัติเนี่ยนะ
ครับอืม
บิดมาจะมีเสียงแก๊ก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 
อุ้ยเนี่ย
อืม
นี่คือเปลวไฟขึ้นมาแล้ว
โอ้เอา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 
อ่ะนี่ตั้งไปเอาน้ำมาใส่ใช่ไหมพี่
เอาน้ำมาใส่เดี๋ยว
น้ำ
เทน้ำลงในกระทะ
ใส่น้ำเยอะไหม
ใส่น้ำประมาณนี้อืม
ก็คือถ้วยหนึ่ง
นี่ประมาณนี้นะประมาณนี้
ครับผมโอ้เนี่ย
มาค่ะ
เดี๋ยวให้ท่วมปลาเลยปลาเราเยอะมากเลย
นี่ไม่มีเปลวไฟนะแต่ความร้อนมาถึงนี่เหมือนกันนะเห็นไหมความความ
ใช่
แล้วช่วงเราใส่น้ำอย่างเงี้ยเราสามารถใส่ของได้เลยเขาเรียกว่า
ร้อนของ
อืม
สมุนไพรนะใส่ได้เลยไม่ต้องรอให้เดือด
ใส่หัวหอม
อ่า
บัวหอมทุบ
กับกระ
แล้วก็ใส่ไคลทุบ ดับคาว
ขมิ้น
ขีมิ้น
พี่ครับเมนูนี้เคยลงไอ้นี่ไหมฮะ YouTube
อืม
YouTube
ช่องพี่อะ
ลง YouTube ลงเพจไปน่าจะอาทิตย์กว่าๆตอนนี้สองล้านกว่าวิว
เป็นไงยอดวิว โอ้โ
โอ้โห
สองล้านกว่าวิว
ห สองล้านนี่สองล้านกว่าวิว
ใช่
ว่าจะเข้าไปดูไม่ต้องแล้ว เพราะว่ามัน
เยอะแล้วเหรอ
มันเยอะแล้ว
นี่เรื่องจริงนะนี่แต่ว่าที่เพจนะ
อืม
เพจนะเข้าไปดูที่เพจโชเล่ดอกกระโดนอ่ะลงไปอาทิตย์กว่าสองล้านกว่าวิว
ที่เพจ อืม
ต้มส้มปลากระบอกปลากระพงนี่
อืม
ครับผมแล้วอันนี้ผมถามไปหน่อย อย่างปลาเนี่ยมันต้องมีความคาว
มันมีความคาว
พี่มีวิธีไหมมีเคล็ดลับไหม
ก็ก็นี่ไงตีเราล้างปลาให้สะอาดแน่นอนขั้นตอนล้างให้สะอาดนะแต่ก่อนจะลงต้มเนี่ยเราใส่เครื่องดับเขาเรียกสมุนไพรดับคาวนะ
ครับ
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวพี่นะจะปรุงให้หมดทุกอย่างเลยแล้วพอเดี๋ยวพอชิมอร่อยปุ๊บพออร่อยแล้วนะ
อืม
เราค่อยใส่ปลาทีหลังเราอย่าไปคนเลย
อืม
อย่าไปเขาเรียกคนไหมคนไหมอย่าไปคน
คนไม่คน
โอ้ยนี่พี่นิสัยไม่ดีแสดงว่าเป็นคนไม่ยอมคนนะเลย
อ่า
ไม่ใช่ถ้า
มันจะคาว
ใช่ถ้าคนเลยมันจะคาวเดี๋ยวพอเดือดสุกเต็มที่ปั๊บยกลงได้เลย
อ๋อ โอ้ยนี่มันเรื่องจริงนะผมจะได้รู้นะว่าเวลาใส่อะไรไปปุ๊บเนี่ยอย่าไปคนมันจะคาว
อย่าคนอย่าคนอย่าคน
อืมเดือดแล้วเดือดแล้วค่ะ
ใส่ได้ใส่อ่า
ไม่ใช่หม้อนะหนูเนี่ยเดือดแล้วเนี่ย
อ๋อนี่แล้วเราก็ใส่เคยได้เลยอ่ะ
โอ้เดือดแล้วเดือดแล้ว ขั้นตอนต่อไปใส่กะปิเข้าไปแล้วนะคะทุกคน
ค่ะ จริงๆอ่ะอืม
สามารถทำตามได้
ใส่นิดเดียวพอนะแต่ผมต้องการให้เข้ม
อ่ะ แต่จริงๆแล้วบ้านๆนะเวลาใส่ไปปุ๊บก็เอาน้ำร้อนเนี่ยนะเหมือนมันล้างไว้ในถ้วยเลย
ครับ ใช่ใช่
ใส่ส้มขาม
<laughs> ยอดส้มขาม อ่ะนี่อะไร น้ำตาล
น้ำตาลทราย
อ่ะ ใส่น้ำตาล
ครับผม
ต้องให้หวานนำนิดหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวเดือดแล้วใส่ปลาได้เลย
ลงไปเลยพี่ อ่า
ใส่สามชิ้นพอนะ
สามชิ้นพอ
เพราะเดี๋ยวไม่มีที่วางปลากระบอก
ครับ
อย่าคนเขาบอกอย่าคน
อย่าคนอย่าคน
ไม่ได้คนก็แค่เขี่ยเฉยๆให้มันเข้าที่เข้าทาง
อย่าอย่า เอาใบมะขามปิดไว้อ่า
อ่า
อ่านี่ปิดไว้
เอามา
ใส่ปลากระพงกี่ตัวดี
ปลากระบอก
เออปลากระพง ไปหมดแล้วสมองไปหมด
นี่
ครับครัวคุณเป็ดครัวมหาสนุกครับ
แล้ว
ใช่
สนุกจริง
สนุกมากโอ้โหล้นเลยอะปลา
ๆใช่น้ำมันน้อยไง
อะ
พอแล้วมั้ง
เติมน้ำไหม
พอแล้วพอเถอะเดี๋ยวก็ต้องปรุงกันอีก
อ่ะเอาขวามาปิดพี่เป็นคนชอบกินแกงเคยไข่เป็ด
แกง
แกงโคย
นี่เรื่องจริงนะ
เคย
ไข่เป็ด
เคยมาแกงที่นี้แล้วใช่ไหม อร่อยมาก
แกงโคยไข่เป็ดเหรอ
พี่พลชอบกินมากแกงเคยไข่เป็ดอ่ะ
นี่แล้วผมวันนั้นช่วงโควิดนะผมอยู่บ้านผมก็ทำไอ้นี่ครับหมูสามชั้น
อะไรครับ
ผัดกะปิ
อืม
เป็นไง
อ๋อ
หมูสามชั้นผัดกะปิ
โอ้อร่อย
ใช่ไหม
อร่อย
จริงๆผมทำ ก็คือ ค่อยๆแต่ไม่ไม่เอาเค็มมากกะปิคือหมูสามชั้นผัดกะปิก็คือไม่ต้องเค็ม
กะปินะพี่บอกให้เลยนะการทำผัดกะปินะถ้าไม่ถึงกะปิไม่มีกลิ่นกะปิเขาเรียกไม่ใช่ผัดกะปิครับ
อืม
การผัดกะปิกะปิจะต้องหอมกะปิจะต้องใส่เยอะเหมือนข้าวคลุกกะปิสังเกตไหมบาง
ค่ะ
อืม
บางเจ้าทำนะกะปิแค่แบบไม่มีกลิ่นเลยบางๆมันจะอร่อยตรง
บางๆ
แต่กะปินี่สำคัญนะเวลาทำอาหารบางคนบอกเอ๊ะทำแกงแกงแกงนกเนี่ยต้องใส่อะไรบ้างก็คือไม่ยากเลยมันก็มีพริกเจ็ดเม็ดตะไคร้เจ็ดต้นกระเทียมเจ็ดกีบตำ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 แล้วเอากะปิถ้าหัวนกใส่ลงไปก็เป็นแกงนก
ไหน เขารู้เรื่องอาหารจริง
อ่า
แกงนกคืออะไรคะหนูไม่เคยรู้จัก
ก็คือเอานกเนี่ยมาทำเป็นแกง
ๆไม่เขารู้เรื่องอาหารแล้วถ้าเดี๋ยวผมว่าเป็นแกงงัวล่ะ
แกงปลาเอาแกงปลาก่อน
เออแกงป่างัวแกงป่างัว
แกงปลาก็ไม่ยากก็พริกเจ็ดเม็ดตะไคร้เจ็ดต้นกระเทียมเจ็ดกีบตำตำตำกะปิถ้าหัวปลาใส่ไปก็เป็นแกงปลา
โอ้
แกงวัวใช่ไหม
แกงวัว
แกงงัว
พริกเจ็ดเม็ดตะไคร้เจ็ดต้นกระเทียมเจ็ดกีบตำตำตำกะปิถ้าหัววัวเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไป
ว้า พี่มันใหญ่ไป
ฮะ
แกงกะปิแล้วอย่างนี้อย่างนี้แกงกะปิแล้วกะปิเยอะเกิน
มันใหญ่ไป
เท่าหัววัวแล้วก็บีเอาไปหน่อยนึง
อ่ะถ้าแกงช้างอ่ะ
ก็เท่าหัวช้างอะฮะ
นั่นเห็นไหมล่ะ อ่าพอดี
สุกหรือยังคะ
ถ้าแกงป่าพริกเจ็ดเม็ดตะไคร้
พอแล้ว เห็นไหม
เหรอ
หอมเลยคุณผู้ชมขาหอมมาก
อ๋อ อ่ะนี่อย่างนี้นะเวลาเราตักแกงเหมือนกันเราต้องใส่เนื้อก่อน
ครับ
และน้ำเราค่อยใส่ทีหลัง
ใช่ พี่เป็นคนทำอะไรที่แบบว่าดูละเอียดนะนะ
ใช่ใช่
อ่าเสร็จแล้วนะครับนี่คือเมนู
ต้มส้มปลากระบอกปลากระพงยอดส้มขามอ่อน
โอ้ ยน่ากินมากๆเลย
อะไรนะ
น่ากินมากๆเลย
ยังกินไม่ได้ครับต้องรอก่อนครับเพราะเรามีอีกหนึ่งเชฟครับไปพบกับเขาเลยครับเชฟเป็ด
ใช่ค่ะ เชฟเป็ดค่ะ
อ๋อ
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเจ้าของช่วงแล้วนะครับครัวคุณเป็ดมหาสนุกนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
เออผมถามหน่อยทำไมถึงเป็นช่วงนี้ครับถึงว่าครัวคุณเป็ดมหาสนุก
ตั้งใจอยากจะเปิดร้านครัวคุณเป็ด
โอ
พี่จะเปิด้ร้านครัวคุณเป็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะคะจะเปิดร้านคุณเป็ดเป็นเชฟมาจากไหนคะ
ก็เชฟเองเลยมาจากจังหวัดตรังนี่
โอ้
ทำเองทำเอง
ทำเองนี่อาหารปากใต้ทั้งหมดนี่ทำเองนี่
เอาแล้ว
โอ้โห
เอาแล้ว
เอาแล้วรู้ดิว่าฝีมือของพี่เป็ดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ก็มาแลกันตามาแลกัน
มา มาดูกันซะ
ครับ
อ่า
แล้ววันนี้พี่เป็ดจะทำเมนูอะไรครับ
ก็จะทำนี่เห็นนี่นี่เห็นไหมกุ้งเห็นกุ้งไหม
มันคือกุ้งอะไร
เขาเรียกว่ากุ้งลายเสือแต่ผมบอกว่ามันใหญ่กว่าเสือผมเลยตั้งเป็นกุ้งลายสิงโต
หืม
โอ้โหมาจากไหน
จากกันตังทะเลสดของหลานสาวส่งมา
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรลายสิงโต
กุ้งลายสิงโตคั่วกระเทียม
โอ้โห
แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างครับพี่
อ้าวนี่ไง
เมกะเชฟ
เมกะเชฟเลยต้องเติมนี่เลยซีอิ๊วขาวเมกะเชฟต้องใช้
ครับผม
นะครับแล้วก็กระเทียมสับซอยให้ละเอียดแล้วก็มีผงปรุงแต่งรสหน่อยมีเกลือมีน้ำตาลมีกุ้งแล้วก็มีน้ำมัน
ยังไม่พอนะพี่สำคัญครับที่จะจะใช้ต้องใช้เตาแก๊สนะอินฟราเรดกระจกหัวคู่ครับพี่
ครับผม ครับผม
ของสตาร์เวลอันนี้ต้มผัดแกงทอดได้หมดคุณสมบัติดีไซน์หรูทันสมัยสามารถตั้งโต๊ะหรือว่าฝังตามเคาน์เตอร์ก็ได้ไม่มีเปลวไฟไร้เขม่าวควันให้ความร้อนเร็วนี่บอกตรงสวิตช์จุด แก๊สอัตโนมัติ
เนี่ย
แค่กดมา
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีควันไม่ต้องให้มันมีกลิ่นอะไรมากมายสตาร์เวลเนี่ยสุดยอด
ใช่ค่ะ
ที่สุดแล้ว
ไม่มีเปลวไฟ
ใช่ไม่ต้องเลยแต่ความร้อนมันรุนแรงมาก
เชฟคะ
ร้อนไหม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าอยากให้ไฟแรงเราใช้แก๊ส พี ที เลยค่ะไฟแรงเต็ม max เลยนะคะถ้าจะใช้แก๊สต้องใช้แก๊สของ พี ที เท่านั้นเพราะ พี ที ทำแต่เรื่องสดใหม่
นี่เอาเลยไหม
เอาเลยครับพี่
ผมต้องใช้กระทะใบนี้นะกับเตาแก๊สสตาร์เวลนะครับ
ผม
นะเพราะภรรยาผมเคยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ใครฮะ
นวรัตน์
นวรัตน์เดี๋ยวเป็นเคยเป็นสามีพี่นวรัตน์เหรอคะ
ผมฝันเราสมัยเขาเป็นนางเอกผมหลงรักเขามากเลยฝันว่าพี่เด๋อชอบมากเลยนางเอกในดวงใจผมอ่ะ
เขารู้หรือเปล่าว่าเราชอบเขา
เขาเคยรู้เคยบอกว่าชอบมากชอบมากเลยชอบมากเลยแต่ชอบไม่ใช่ชอบแบบชู้สาวชอบแบบรักว่าเออเป็นไอดอล
ประทับใจ
ประทับใจเขา
เป็นดาราขวัญใจ
ล้างมือก่อนนะครับผม
โอ้นี่เป็นเชฟที่
ครับผม
รักษา
อาบน้ำเลยได้ไหม
ไม่ได้พี่เอาแค่มือ
ขออนุญาตขอเติมน้ำมันก่อนนะฮะ
ค่ะอ่ะผู้ช่วยเชฟช่วยเลยค่ะ
นี่เลยครับพี่
ช่วยเดี๋ยวไม่เป็นอาหาร
ขออนุญาตใส่น้ำมันครับ
น้ำมันนี่ต้องใช้เยอะไหมคะเชฟ
ก็ใช้พอสมควรครับแล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไปเยอะๆอ้าวมันใส่กระเทียมไงมึงจะถามทำไมล่ะเนี่ยเออ
ๆเพื่ออะไร ให้มันหอม
แล้วก็คั่วกระเทียมให้มันหอม เกลือสินเทา ก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยเราไม่ใส่ผงชูรสซีอิ๊วขาวก่อน
เมกะเชฟต้องมี
ลงไป
เชฟ
ตัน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 
เดี๋ยวก็เค็มในหัวเดี๋ยว
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแท้ เมกะเชฟ
ตัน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 
โทษนะคะคือสังเกตได้ว่าโอ้โห
คล่องแคล่วมาก
ว้าว โอ้โห หอมมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เชฟหนูอยากรู้เลย
ใช่ครับ
เมนูนี้เนี่ยได้มาจากไหน
เคยไปกินที่ต่างจังหวัด
ครับ
เห็นก็คั่วเกลือเห็นก็คั่วคั่วแบบนี้เราก็เลยคิดมาทำมั่ง
แต่ยังไงต้องหนักกระเทียมไว้นะ
ใช่ครับผมต้องให้กระเทียมเยอะๆเพราะเรา
กระเทียมมันดียังไงอ่ะ
อ้าว
กระเทียม อะไรอ่ะ
นี่พอกินพอกินขึ้นไปกินเข้าไปนะสามกีบตื่นเช้าขึ้นมานี่
อะไรอ่ะ
นั่งเคาะอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่พี่เด๋อมันจะช่วยเรื่องคอเลสเตอรอล
เรื่อง
ช่วยเรื่อง
อ๋อนี่คือ
สูบฉีดใช่
ช่วยเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
ข้างบ้านยังนั่งเคาะอยู่เลยเนี่ย
แล้ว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 ยุคโควิดอย่างเงี้ยนะกินกระเทียมเนี่ยมันก็ช่วยได้
ช่วยช่วยช่วยได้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 พออีกแป๊บเดียวเขากุ้งมันตัวใหญ่มาก
ใช่พี่
มันกุ้งลายสิงโตเพราะเนื้อเนื้อมันจะเยอะมากพอเนื้อเยอะนี่ความสุกมันจะช้าช้ากว่าปกติ
นี่ขอเวลานานไหม
ไม่นานครับผม
ทำไม
ทำไมเวลาไปขอนานนาน
มาไง
โอ้โหในหัว
เรียกกันเองนะในหัวลูกน้อง
ออกอากาศนะเนี่ย มึงออกอากาศนะ
เออตัดออกได้นะในหัวอัดมา
แล้วมึงคิดว่าเขาจะตัดออกเหรอ
ไม่แล้วมันคือเรื่องจริงเหรอคะ
แล้วมึงจะย้ำทำไมหนูเล็ก
อาจารย์อาจารย์ไหมอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอให้มันตรงนี้ยังตัวนี้ยังไม่สุก
เชฟคะหนูอยากรู้กุ้งนี่สามารถซื้อได้ที่ไหน
โอ้กันตังทะเลสด
ซื้อได้เลย
ซื้อได้เลยขออนุญาตนะ
เนี่ยละโอ้ยกำลังหวาน
โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ล่ะโอ้ยคุณผู้ชมขา
กุ้งจะไม่เหนียว
ขอบอกว่ากุ้งกำลังอร่อยมาก
เคล็ดลับของเชฟคนนี้ก็คือกุ้งจะไม่เหนียวและ
ครับผม
รสชาติมันจะหวาน
จะหวานมาก
โอ้ยทำไมมันน่ากินอย่างนี้ล่ะ
ขออนุญาตปิดเตาแก๊ส
ปิดเตาแก๊สได้เลยครับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตราดด้วยกระเทียม
อันนี้สำคัญ
ใช่ไหมราดด้วยกระเทียม
อันนี้ก็คือเมนู
กุ้งลายสิงโตคั่วกระเทียม
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย
โอ้โหน่ากินทั้งสอง
เมนูนี้คือ
ต้มส้มปลากระบอกปลากระพงยอดส้มขามอ่อน
อ่าของเชฟโชเล่อันนี้ของเชฟเป็ดนี่
กุ้งลายสิงโตคั่วเกลือกับกระเทียม
ครับแต่ว่าเรายังชิมไม่ได้นะครับ
ทำไมชิมไม่ได้
เพราะว่าเรามีเชฟมามาจากซัวเถา
มาจากซัวเถาเหรอ
ซัวเถาเขาชิมระดับอาหารฮ่องเต้ทั้งนั้นเลยครับ
แล้ว
ตัวชีอาต้องยังไงตัวชีอาต้องจ่ายเว้ยครับ
เออเรียกอะไรเรียกเหรอ
เรียกเขา
ขอบใจขอบใจ สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาต้องตองไงอ่ะ
อาต้องต้องต้องอาต้อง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 สวดสา
เสียตัวอ่ะ
โอ้
ชิมจนเพ้อจนเป็นฮ่องเต้เลย
อันนี้เป็นนักชิมนะครับ จะจะทำอาหารให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องผ่านลิ้นเขาก่อน
ใช่ใช่ต้อง
คุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะฮะอาหารถ้าไม่อร่อยจริงนี่เขาไม่กินนะครับ
ไม่กินไม่
นี่กินมาอาหารระดับห้องเช่านะฮะ
ห้องเต้
ลองลองลองห้องห้องเต้ลอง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 ก่อนเลย
ลองดูลองดูอันนี้เรียกเมนูอะไรฮะที่
ต้มส้มปลากระบอกปลากระพงยอดส้มขามอ่อน
อ๋อ ที่เมืองจริงเรียกว่าแกงส้มขามอ่อนปลากระบอกปลากระพง
ครับ เรียกเหมือนกับกัน
เรียกไม่เหมือนกัน
ชิม
เอาน้ำก่อน
ใส่น้ำน้ำหน่อยๆวิธีการชิมให้อร่อยนะดูดูดู
ดูนะฮะ
ต้องอ้าปากด้วยนะถึงจะชิมได้นะอย่าลืมอย่าลืมนะ
เคยชิมไม่อ้าปากก็เป็นไงฮะ
มันไม่ไม่อร่อยอ่ะ
ทำไมกินสักพักเดี๋ยวจะชก
เฮ้ยคุณพูดอะไรฮะ
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เดี๋ยวจะเสียรสชาติ
ดูนะ
แม่แม่เจี๊ย
โอ้โห เอาแล้วเอาออกมาไหม
แล้วไม่เอาออกมาไหมไม่กินเข้าไป
ช้อนขยับ เดี๋ยวเขาจะวิจารณ์แล้วครับ
เป็นยังไงคะพูดออกมาเลยค่ะ
อย่าเพิ่งกลืนเคี้ยวก่อนอย่าเพิ่งกลืน
ให้รู้รส
ทำไมให้รสชาติมันอยู่ในลิ้นก่อน ไม่จะกินปุ๊บกลืนเลยแล้วเหลือแต่ข้าวสวยอย่างเดียว งั้นก็กินข้าวเปล่าดีกว่า
เออ
อร่อย
อ้าว
เอาจังนี้จังนี้
นะครับ
เอาขอข้าวหน่อย
ขอโทษนะครับ
เออเอาข้าวเอาข้าวนิดนึง
ดูเนื้อกุ้งก่อนว่า
หัวลองก่อนเลย
จะใส่น้ำน้ำจิ้มนี่ก็ได้นะ
ต้องต้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ
ต้องต้องใส่ด้วยใส่
ใส่ด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้
ลองกินแบบไม่ใส่ก่อนดิ
ลองกินแบบ
ลอง
ลองไม่ใส่ก่อน
ขอโทษนะฮะผมขอเติมไอ้แบบพวกนี้ไปหน่อยนะ
มันเป็นเครื่อง
ก่อนจะกินดมก่อนดมแล้วบอกกลิ่น
ความหอม
เป็นไง
รสชาติ
วิจารณ์เลยครับ
กิน
กินเนี่ยนะมันหอมละมุงไปหมกหรือใส่อะไรเข้าไปวะ
ใส่ใจไง
ใส่ใจ
และที่สำคัญนะน้ำปลาแท้เมกะเชฟนี่ครับ
เมกะเชฟ
ซีอิ๊วขาวเมกะเชฟ
ถึงว่าถึงได้หอมขนาดนี้เคล็ดลับนี่เอง
อยู่เป็น
เห็นแล้วอยากกินเลย
สดสด
น้ำลายไหลเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นไง
อย่าเพิ่งตามพูดไม่ทันพูดไม่ทัน
อะไรวะ
ยังยังยัง
ทำไมถึงอร่อยอย่างนี้วะ
เนื้อนุ่ม หนึบ
หนึบ
หนับ
หนึบหนับแน่น
หนึบหนับ
แล้วก็ เครื่องปรุงเนี่ย มันกลมกลืนมันลื่นคอเรียกว่ามัน มันอร่อย นัวปากนัวลิ้นเนี่ย
เขาเรียกว่า
ได้แรงออก
อยากชิมด้วยเลยอ่ะ
ลองชิมเลยลองชิมเลย
ขอขอขอชิมหน่อยเดี๋ยวจะขอชิมเมนู
ปลากระบอก
ปลากระบอก
นี่ก็เข้ากันนะนะกินนี่เสร็จไปซด
ให้ปลาอย่างอื่นได้ไหม อ้าวเฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย อ๋อมากับเจ๊เป็ด
แต่งตัวน่าไปกินก๋วยจั๊บเสาวรี
พี่ครับ
นี่คือคล่องคอเลยอ่ะ
เมนูพี่ภัตตาคารเหลาเลยนะครับ
ครับผม
ครัวคุณเป็ดนี่อาหารดีๆแบบนี้ทุกวันเลยป่ะครับ
ครับทุกวันครับ ผมมีของดีๆ signature ของดีๆ signature อีกหลายอย่าง
อีกหน่อยจะไปเปิดแล้วครับ
ครับผม
ครัวคุณเป็ดที่ไหนนะครับ
สุขาภิบาลห้าครับเร็วๆนี้กำลังเริ่มลงเสาแล้วครับ
โอ้โหเอาละครับดูแต่ละคนคงหยุดความอร่อยไม่ไหวแล้วนะครับเอางี้เราพักช่วงนี้ไว้สักพักหนึ่งหน่อยครับแล้วกลับมาดูว่าคราวหน้าจะมีเมนูอะไรเด็ดกับครัวคุณเป็ดครัวมหาสนุกครับ อยากเฮ้ยไอ้ยาไอ้ยา
ของร้านกูใช่ไหมเนี่ย เอาออกมาเลยจะขายเด็ก
โอเลตาลีหือ
โอเลตาลีเซีย
อามาเดหือ
ฉีโบบ่อเลยฉีพูดหวยแล้วเสียเบาโถย เฮ้ย
ไม่มี ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 